เดี๋ยวเสียงเลย เอาทิ้งเปล่าล็อกซื้อเปิดใหม่หรือเปล่า เออเอาไว้อะ
คุยแค่เรื่องงานคบกันแบบเพื่อน บ่เลื่อนฐานะทางการ จะเชื่อว่าเธอทำได้ แต่ทำไม อ้ายรู้สึกมันใกล้ โดนทิ้ง
ฝีมือดี
นะครับก็ร่วมในความบุญกองการกุศลกันได้นะในช่วงเย็นๆของวันนี้กันนะครับ
ขออย่างเดียววันเนี้ยขอลูกค้าเยอะๆ ลูกค้า
ขอขอบคุณและขออนุโมทนานะในความบุญกองการกุศลกับนะครับครอบครัวของ
ไข่ห่านพร้อมเสิร์ฟ
ที่ดำรงนะครับหนูหิตนะผู้เคยถูกไฟไหม้ ต่างๆเบียดเบียนกันเลย อนุภาโหตุขอความทุกข์ใจจงไม่มี สุขีอัตานังปริหารันตุ รักษาตัวเองให้ดีมีเวรอย่าเอามาผูก งดเอาเบียดกันและกันชาวโลกย่อมมีความสุข และมีสติทุกเมื่อย่อมเกิดสันติภาพในที่สุด
ใหญ่เหมือนโกรธใครมา
เซลให้กับวัดเนี่ย นะครับ ท่านชีวิตท่านจะสว่างไสวตาท่านเนี่ยจะสว่างไสว ท่านอธิษฐานว่า ตอนนี้ชีวิตเราอาจจะไม่ค่อยสว่างไสวเมื่อเราทำบุญสร้างไฟ โซลาร์เซลล์ให้กับวัดกระโจมทองขอบารมีของหลวงพ่อสายหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ จงดลบันดาลประสาทพรให้ข้าพเจ้าตาสวัย ตาสว่างไสวและชีวิตสว่างไสวด้วยเถิด อันนี้นะครับท่านอธิษฐานเอาท่านก็จะได้ นะครับแล้วประทัด นะครับประทัดเนี่ย ท่านบนไว้ว่าจะซื้อประทัดถวาย
คณะกรรมการทุกแผนกก็นะเดี๋ยวหาว่าไม่เออโฆษกไปไหนไม่เชิญผมก็บอกว่าถ้ามันผิดเวลาแสดงว่าผมนั้นอาจจะต้องไปธุระ นะครับนะหรือว่าไปเข้าห้องน้ำนะครับเพราะเวลานะครับบางทีที่เปิดเปิดไปเนี่ย นะผมบอกเออถ้าผมหยุดนะไม่มีเสียงถึงเวลาก็ไปรับประทานอาหารกันเลยนะเพราะคนเราคนบ้านๆคนบ้านเดียวกันเนาะ นะครับนะคนบ้านเดียวกันนะครับ <laughs> แต่คณะกรรมการก็รู้นะ
ฝ่ายการเงินผู้ทำหน้าที่ฝ่ายดูแลในเรื่องการ ไขตู้นะรับเงินไขตู้ก็มีนะคุณจรัญมนสถาพรสุขคุณรุ่งโรจน์หรือว่าคุณนิดคำ ประเสริฐนะครับเป็นหัวหน้า กรรมการนะส่วนการไหว้ก็ดีแหละอย่างพิธีไหว้หอยเฮียตีหรือว่าไหว้ที่ตอนพิธีเปิดนะก็มีผู้ใหญ่นันทรเมฆวิลาลีนั้นเป็นผู้นำและเป็นหัวหน้าประธานนะครับในการไหว้หัวโตฝ่ายดูแลการจัดไหว้